เล่าขานตำนานมู ขอเชิญคุณผู้ชมทางบ้าน ร่วมสัมผัสพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของเหรียญ9นาคาธิบดี รุ่นทรัพย์นาคา เครื่องรางของขลังที่ท่านสามารถนำติดตัว เสริมโชคลาภและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ณ วัดดอนใหญ่ คลอง 8 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิลา สิริจันโท และลงอักขระเสริมพลัง พร้อมสุดยอดพระเกจิคณาจารย์ทั่วไทย ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตเพื่อความเป็นสิริมงคลและเสริมลาภการเงินและการงาน 1. สมเด็จพุทธาจารย์ เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร เจ้าคณะหนตะวันออก กรรมการมหาเถรสมาคม 2. พระเทพประสิทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร ตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร 3. พระราชภาวนาวชิราจารย์ เจ้าอาวาสวัดประดู่ พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม 4. พระราชสิทธิวราจารย์ เจ้าอาวาสวัดประสิทธิเวช องครักษ์ จังหวัดนครนายก เป็นเจ้าคณะอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก 5. พระราชศิลป์โสภิต เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคล ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ หรือหลวงปู่หนูอิน 6. พยานรักขิต เจ้าอาวาสวัดโสพลพัฒนาราม หรือหลวงปู่แผน เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ พระราชสิริวัชระรังสี เจ้าอาวาสวัดชินวราราม วรวิหาร หรือหลวงพ่อชำนาญ พระอารามหลวง จังหวัดปทุมธานี 8. พระราชวัชราวิทยาคม หรือพระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ด 9. พระนันทวิริยพร หรือหลวงพ่ออ่าง วัดใหญ่สว่างอารมณ์ จังหวัดนนทบุรี 10. พระวัชรยานวิสิทธิ์ พระอาจารย์สุริยัน วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม 11. พระวัชรยานมุนี พระอาจารย์เทียนชัย เจ้าอาวาสวัดเทพสอนธรรม จังหวัดปทุมธานี 12. พระครูโสพลวินัยวัฒน์ หรือหลวงปู่เวิน วัดบุรพาโคกเครือ จังหวัดกาฬสินธุ์ 13 พระครูโสพลภัทรเวชหรือพระอาจารย์ออดเจ้าคณะอำเภอลำลูกกา วัดสายไหม จังหวัดปทุมธานี 14 พระครูอุดมภาวนาธิมุตหรือหลวงพ่อเพย เจ้าอาวาสวัดบึง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 15 พระครูโสภิตปุญญากร หรือพระอาจารย์มหาเก้า รองเจ้าคณะอำเภอลำลูกกา วัดธัญผล จังหวัดปทุมธานี 16 หลวงพ่อเมียนกัลยาโน วัดเจเนียง จังหวัดบุรีรัมย์ 17 พระครูสังฆรักษ์ ทิตพโล เจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ หรือพระอาจารย์ช้าง จังหวัดปทุมธานี 18 พระอาจารย์ยุทธนาทิติธรรมโม รักษาการเจ้าอาวาสวัดพืชอุดม จังหวัดปทุมธานี
สังสยังโสโกนโน เน โสสวาปันติปรมา รมิสัมปันโน
จากตามราคา
เรียกมาดิ
แล้วก็ ที่พระอาจารย์ พูดไว้เมื่อสักครู่นะครับ หลังจบพิธี นะ ก็จะกรอบรูปนะครับนะปู่นาคา เจ้า ปู่โตนะครับให้พี่น้องบูชา นะ แล้วก็ มีประคำ นะ ไม้แก่นมะขามนะครับ เป็นประคำแก่นมะขามปลายพาย นะ ให้ด้วยนะครับนะ ประคำนี้ก็ นะ เป็นประคำไม้แก่นมะขาม จบพิธีนะเดี๋ยวรอ พระอาจารย์ปลุกเสกก่อน นะครับ รอพระอาจารย์ปลุกเสกก่อน นะจบพิธีก็รู้ว่า พุทธศาสนา นะ พาพี่น้องหลวงปู่ศิลานะครับ หมดภายใน2 ชั่วโมง ครับขอเป็นคือเดินทางมานะ เมื่อหลวงปู่สังศิลาปลุกเสกไม่ใหม่ นะอยู่ประมา ได้
นะครับ วันนี้นะครับเป็นกอบคู่นะ ปลูกนาคา นะ ก็กษัตริย์สี่ตระกูลก็จะมี300 500นะก็เดี๋ยวเราแจ้งอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงนะ แล้วก็พี่น้องที่มาแล้วนะครับ จากตลอดชีวิตนะ ก็ รถเพชร
ได้
เล่าขานตำนานมู สนับสนุนการเล่าขาน